อ่าได้
ได้แล้ว
น้องฝนเหยียบลงมานิดนึง
ออกแล้วนะ กุ้งมันก็มีตัวนี้นี่ไง เออปิด
เออ ให้หนูถือทำไม อ่ะ นะคะ
อย่าให้มันสะท้อน
นี่อายออกสื่อเลยนะเนี่ย
อย่าให้เห็นกระจกนะ
ไม่เห็นค่ะ
อยู่กระจกมันจะสะท้อน สวัสดีค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราลงเคราตินสูตรบำรุงนะคะซึ่งลูกค้าเนี่ยผมค่อนข้างแข็งนะคะเพิ่งทำสีเสร็จนะคะแล้วก็นี่นะคะที่ยังไม่ได้ใส่เคราตินนี่คือหวีไม่ออกเลยนะคะ หวีไม่ได้นะคะหวีไม่ได้เลยนะคะแต่อันนี้คือเราใส่เคราตินเรียบร้อยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันนะคะว่าใส่เคราตินสูตรบำรุงแล้วเนี่ย ผมจากหวีไม่ได้เลยนะคะอันนี้เป็น เคราตินของเรามีสูตรยืดแล้วก็สูตรบำรุงหลังการทำสีนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูแล้วก็หวีให้คุณผู้ชมดูด้วยนะคะว่าหลังจากที่เราใส่เคราตินแล้วเนี่ยเราจะหวีได้คล่องแคล่วขนาดไหน ทั้งที่ใช้หวีเนี่ย ใช้หวี ถี่ด้วยนะคะ หวีค่ะจากผมหวีไม่ได้เลยนะคะ หวีเปียกไม่ได้นะคะอันนี้ก็จะหวี ได้สะดวกขึ้น
น้องฝนหวีผมลูกค้าด้วยนู่นนู่น
นี่ ไหมคะว่านิ่มขนาดไหน นิ่มมาก เงาด้วยนะคะ สูตรนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่ หลังการทำสีนะคะทำได้เลยนะคะทำได้พร้อมกันเลยนะคะ เงามากๆนะคะ เงามาก โอ้โหคนดูตั้ง200คน
สวัสดีผู้ชม200คนนะคะ
ที่ยังไม่เข้ามา ไม่หรอกบางทีปิดการมองเห็นไง
เงามากเลย
10 นาที อันนี้หลังจากลูกค้าทำสีเสร็จนะคะ แล้วก็ทำสูตรบำรุงนะคะ เพราะว่าผมลูกค้าเนี่ยแค่ฟูแล้วก็คือแข็งแล้วก็ฟูนะคะ มีความแข็งแล้วก็มีความฟู
หวีไม่ออกเลย
ใช่หวีไม่ออกด้วยนะคะ นี่นะคะ เงามาก เงามากมาย มันมืดจังเลยกุ้ง ยืนให้มันได้องศามันมืดๆหน่อย มันมืดไป อ่ะ เดี๋ยวพี่จะ เดี๋ยวนะ กุ้งเอาอินฟราเรดไอตัวนู้นมาสัก10 นาทีนะ แล้วเดี๋ยวอุ้ย ใส่แฟบนึง นู่น อันนั้นได้ยัง เอาได้แล้วพอแล้วไม่ต้องเอาตัวนั้นออกมา เอาตัวนี้มาอบแทน แล้วก็เป่าคุณเวเลย สวัสดีค่ะ เราจะอบนะคะ เป็นเวลา10 นาทีนะคะ ลูกค้าท่านนี้นะคะ10 นาที 20 นาทีนี่แหละ แต่เพิ่นบอกสามีเพิ่นแล้วล่ะ อย่าโทรน้ำเด้อว่าสันว่า <laughs> อย่าโทรน้ำเด้อว่าสันนะ <laughs> อันนี้นะคะ เราก็ทำเคราตินสูตรบำรุงเช่นกันนะคะ อันนี้ผมแห้งหลังจากการทำพวกไฮไลท์อะไรมานะคะ ก็จะ ค่อนข้างจะแห้ง มากๆนะคะ สวัสดีค่ะบอส กุ้งสวัสดีค่ะบอสหน่อย
สวัสดีค่ะบอส
<laughs> โอ้ยเซ็กซี่ เซ็กซี่ สวัสดีค่ะบอส ย่องามมากเลย สวัสดีค่ะ <laughs> มารยาทดีมาก เจ้านาย สวัสดีคุณเจนนะคะ อันนี้เป็นสูตรยืดค่ะ สูตรยืดนี่เรากำลังยืดอยู่ นะคะ งานละเอียดนะคะ สีสว่างขึ้นด้วยเนาะ สวยเลย โอ้ย เหมือนทำสีใหม่เลย คุณฟ้า อันนี้มาจากเชียงรายสดๆร้อนๆค่ะ ลงเครื่องก็วิ่งมาเลย ไม่ใช่วิ่งสิ
นั่งรถมา
<laughs> นั่งรถมาเลย <laughs> ลงเครื่องปั๊บก็มาปุ๊บเลยนะคะ ก็ นัด เกือบอาทิตย์นะคะ นี่ อันนี้เป็นขั้นตอนการหนีบนะคะหนีบเคราตินของเราแล้วนะคะ ผมสวยค่ะ ไม่ไปยืดที่ไหนเลยนะคะ มาที่นี่ที่เดียวเขาบอกแบบนี้นะคะ ผมสวยเนาะ สีสวยเลย เห็นไหม คือช่างอ่ะก็อยากได้ตังค์นะแต่ว่า ก็เราก็ ให้ลูกค้าประหยัดได้ด้วยนะ <laughs> เพราะว่าไม่ต้องทำสีก็ได้ค่ะอะไรอย่างนี้แล้วเพราะว่าทำเคราตินมาแล้วเนี่ยสีมันก็จะออกสว่างขึ้นนะคะมันก็จะมีอีกสีระดับหนึ่งสวัสดีค่ะสอบถามได้นะคะ อันนี้คือขั้นตอนการทำสี
เราต้องดูไม่ไป มันมีใคร
อันนี้เป็นขั้นตอนการทำสีนะคะลูกค้ามาจากเชียงราย มาไกลมาก สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนการเป่าแห้งนะคะเพื่อที่จะทำการ บำรุงนะคะ อันนี้เราบำรุงไปแล้วคือเรา บอดเข่าอันนี้ไหมพี่ก็เลยใช่
เข้าอะไร
เข้า Google อันนี้เป็นขั้นตอนการเป่าให้แห้งนะคะเดี๋ยวเราก็มาบำรุงอีกทีหนึ่งนะคะซึ่งเป็นการหนีบบำรุงนะคะเพื่อผลักเคราตินเข้าไปในเส้นผมนะคะจะใช้ความร้อนผลักลงไปแล้วก็แต่เราจะใช้ความร้อนเนี่ยให้เหมาะกับสภาพเส้นผมด้วยนะคะ
ล้างออก
เป็นการเป่า
ผมที่ร้อน
อันนี้กำลังเป่าอันนี้คือกำลังหมักเคราตินนะคะที่เคราตินที่เพิ่งลงไปเมื่อสักครู่นะคะเราจะหมักสักประมาณ20นาทีนะคะ อันนี้เป็นควิกเคราตินนะคะ เคราตินสูตรบำรุงคือควิกเคราตินนะคะช่วงนี้โปรโมชั่นนะคะผมยาวเนี่ย ผมยาวประมาณนี้นะคะเหลือ 1,500 บาทจาก 2,000 นะคะ โปรโม
ก็เอ้าอย่าทายด่า
โอ้ยไทยด่ากันเนาะ กลับมาใหม่ค่ะกลับมาใหม่เพื่อหลุดไปนะคะ
หลุดบ่อยขนาดนี้ไม่ไหวอะ
<laughs> เอ้ยยะ จะสื่อถึงอะไรคะ
ก็เน็ตยังไง นั่งดูอยู่เอามันหลุดด้วย
อ๋อ <laughs>
อ๋อเน็ต
อ๋อเน็ต
ค่ะ
โอ้ อะไร ได้ยินหมดเลย หมดอารมณ์เลย
เอาเมื่อกี้มันยังไม่มาเนาะ
สอบถามได้นะคะโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นตอนนี้สูตรบำรุงเหลือ 1,500 นะคะ
ดูเขียนเราเย็นตาโฟจัมโบ้ไม่ติดเหมือนนะ ร้านก็เปิด
ถ้าลูกค้าจะเดินทางมานะคะขอให้นัดคิวล่วงหน้าด้วยนะคะ นัดคิวแล้วนะคะ ถ้ามาไม่ได้ยังไงก็ ช่วยโทรมาบอกด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะได้รับลูกค้าท่านอื่นนะคะ แหงอันนี้ เดี๋ยวป้าจะให้ดูว่า เดี๋ยวจะมีภาพวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งด้วยนะคะ ว่าก่อนและหลังทำเนี่ย สภาพผมลูกค้าแต่ละท่านนะคะ ก่อนทำและหลังทำนะคะ จะสวยงามขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราคอยดู อ่ะเดี๋ยวเรา สวัสดีค่ะค่ะช่วงนี้นะคะ โปรโมชั่นของร้านนะคะ จะเป็นตัว argan oil นะคะ argan oil เนี่ย เป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะดีมากเลยเป็นการบำรุงเส้นผมนะคะ แล้วก็ชโลมผมได้ทุกวันนะคะ เป็น argan oil ผสมกับเคราตินนะคะ ซึ่งตัวนี้ของเราโปรโมชั่นจาก 650 นะคะ ซื้อ 1 แถม 1 นะคะ ตัวนี้นะคะ ซื้อ 1 แถม 1 ลูกค้าสามารถ แชร์กันกับเพื่อนได้นะคะ ซื้อ 1 ขวดก็ได้ซื้อ 1 แถม 1 อ่ะเนาะ <laughs> เนี่ยได้เลยนะ เพราะว่าตัวเนี้ยเดี๋ยวเรากำลังจะโปรโมทนะคะว่าตัวเนี้ยซื้อ 1 แถม 1 ถึงประมาณ
ยังพักก่อน
โปรโมชั่นนะคะ ถึงปีหน้าเลยนะคะ ซื้อ 1 แถม 1 1 เดือนนะคะ
มันแห้งอยู่ แห้งมากเลยนะ
โอ้ย
ถ้าไปยืดเคมีไม่เหลือเลยค่ะ ถ้าให้เพื่อนทำให้ที่บ้าน
สนใจสอบถามได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะจะลุยนะคะ
แต่สีสวยเนาะ สีสวยขึ้นเลยอะ
ยังไม่ สวยขึ้นแต่ว่า ปกติทำแต่สีสว่าง
เออ สีสว่างมาก แต่ว่า
พักก่อนแป๊บหนึ่งมันแห้งเกิน
วันนี้เราไม่ทำสีให้นะคะ เพราะว่าสี แต่ว่า สี
ลูกค้าอยากทำสีกับยืด
ใช่ แต่ว่าเคลียร์มากเลยเนาะ สีขึ้นมาอีกระดับนึงสวยเลย เวลาโดนเคราติน ยืดเคราตินแล้วสวย อันนี้มาจาก เชียงรายนะคะ
ว้าย
เชียงราย เชียงราย อันนี้ก็ เป่านะคะ เป็นการเป่าผม เพื่อเราจะได้ทำ ใช้ตัวหนีบนะคะหนีบร้อนนะคะเพื่อที่จะผลักเคราตินเข้าไปในเส้นผมนะคะเพื่อเป็นการบำรุงเส้นผมนะคะ แบตเหลือน้อยค่ะเดี๋ยวถ้ายังไง ปาจะอัปเดตให้ดูนะคะว่าหลังจากที่ทำแล้วเนี่ยแต่ละคนนะคะแต่ลูกค้าแต่ละท่านเนี่ย จะสวยงามขนาดไหนนะคะขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ สอบถามได้นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลักกี้ <laughs> ค่ะสอบถามได้นะคะเกี่ยวกับโปรโมชั่นของเรานะคะช่วงนี้โปรโมชั่นผมยาวอย่างที่ปาบอกนะคะผมยาวอยู่ประมาณนี้นะคะอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะสำหรับบำรุงเคราตินนะคะสูตรยืดนะคะเดี๋ยวเราสอบถามกันได้นะคะใครสนใจสูตรไหนนะคะสอบถามกันเข้ามาใน inbox ได้นะคะช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะคะการทำสีนะคะมีโปรโมชั่น ทำสี แถม argan oil นะคะขวดเล็ก ขนาดทดลองนะคะ1ขวดแล้วก็ แถมสปานาโนด้วยแล้วก็แถม แถมซอยให้ด้วยนะคะแถมเยอะมากนะคะช่วงนี้นะคะถ้ายังไงก็ติดตามโปรโมชั่นของเรานะคะเดี๋ยวปาจะอัปเดตลูกค้าทั้ง3ท่านนะคะว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะก่อนและหลังทำนะคะติดตามกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ